สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเปิดแพ็คยูเว่นะครับ รอแป๊บนะครับ ช้าครับช้า ช้ามากเลย มาเลยครับ กดก่อน <coughs> มาดูนะครับ แพ็คยูเว่ กับบาซ่าแต่บาซ่าผม ไม่เปิดนะครับ เพราะว่าผมมีเดยองแล้วครับ ยูเว่นี่ครับ อยากได้เดลิกมากครับ เดลิกตัวเดียว ผมขอเดลิกตัวเดียว จะดูว่ามาไม่มานะครับ แพ็คนี้นะครับ เดลิกนะครับ ตัวเดียวครับเดลิก ไปครับ ลืมไปครับไม่มีทอง เดี๋ยวไปครับผมไปรับทองไปครับ นี่ครับแป๊บแป๊บแป๊บ ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยไม่ได้รับมาก่อน แป๊บนะครับ ขอโทษด้วยขอโทษด้วย ทำให้คลิปยาวเลยคลิปนี้ ขอโทษจริงๆครับ แล้วแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังดองทองนะครับกำลังดองทอง โอเคครับครบเลยครับไปครับ นี่มา เดลิกครับเดลิก เดลิกเป็นตัวที่ผมอยากได้ มากที่สุดนะครับบอกเลยตัวที่ได้มากที่สุด ไปครับ จะเป็นใครครับ 1 2 3เดลิกเปล่าโอ้ย ปกติผมไม่เคยพลาดนะครับ ปกติผมบอกเลยผมไม่เคยพลาด เจ็บใจ โอเคไปอีกร้อยทอง เดลิกครับเดลิก เดลิก เดลิกลูกพ่อ ไปอีกทีหนึง ดูนะครับไว้ได้ใครครับ ดูครับ ดูครับ เป็นใคร โอ้ผมว่า ซ้ำแน่นอนครับโอ้จริง เฮ้ย ซ้ำอีกแล้ว โอ้โห ก็ขอโทษนะครับมีรถเครื่องผ่าน เสียงรบกวนนิดหน่อยครับ สองตัวแล้วซ้ำไหมครับ ขอเดลิกตัวเดียวผมขอเดลิกตัวเดียวครับ ผมขอเดลิกตัวเดียวครับ โอ้แกได้กองหลังมาก ไปครับไปครับ เดลิก เราตรงสุดท้ายนะครับ จะได้ไหม หนึ่งสองโอ้ย ไม่ออกนะครับเดลิก เจ็บใจครับเจ็บใจสุดๆบอกเลย กองหลังผมไม่มีเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าได้3ตัว ครับปิดไปครับ นี่ โอ้3ตัว โอเคก็โอเคครับก็ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปเลยครับ